ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จากนี้ไปเชิญฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องพระราชินีศรีแผ่นดินโดยพระพรหมวชิรญาณวัดยานนาวากรุงเทพมหานคร
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย อีก3 วัน คือวันที่ 12 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จบรมบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และ วันแม่แห่งชาติจะเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง เพื่อเป็นการเฉลิมพระบารมีแห่งสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในมหามงคลวโรกาสเช่นนี้ อาตมาภาพขออัญเชิญพระประวัติโดยสังเขปมาแสดง เพื่อเป็นเครื่องเฉลิมพระเกียรติดังนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 ที่บ้านพักของท่านเจ้าพระยา วรสานุปพันธ์ ถนนพระราม 4 กรุงเทพมหานคร ทรงเป็นพระธิดาในพระบรม เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ หรือหม่อมเจ้า นักขัดมงคลกิติยากร และหม่อมหลวงบัวกิติยากร ได้รับพระราชทาน พระนามจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ว่าหม่อมราชวงศ์หญิงสิริกิติ์กิติยากร พระนามสิริกิติ์นี้ นับว่าทรงคุณูปการยิ่งใหญ่ไพศาลต่อผืนแผ่นดินไทยต่อมา ดังสถานที่หลายแห่งได้รับพระราชทาน นามตาม พระนามสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เพื่อเป็นสิริมหามงคลเฉลิมพระเกียรติอาทิ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ศูนย์การประชุมในกรุงเทพ เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนบนแม่น้ำน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จังหวัดเชียงใหม่ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทางตะวันตกของสวนจตุจักรกรุงเทพมหานคร หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกรุงเทพมหานคร พันไม้เช่น กุหลาบควีนสิริกิติ์ ดอนยากควีนสิริกิติ์ คทริยาควีนสิริกิติ์ พันธุ์สัตว์เช่น ปูราชินีเป็นต้น ขณะทรงพระเยาว์และ ดำรง พระอิสริยยศที่หม่อมราชวงศ์หญิงสิริกิติ์กิติยากรนั้น พระองค์ได้เข้าศึกษาชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินีล่าง เมื่อเจริญวัยขึ้นได้ย้ายไปศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์ คอนแวนต์สามเสน ในปีพุทธศักราช 2489 หม่อมราชวงศ์หญิงสิริกิติ์ได้ตามเสด็จพระบิดาไปศึกษาต่อณประเทศอังกฤษ ต่อมาเมื่อทรงมีพระชนมายุได้16พรรษา พระบิดาได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งเอกอัครทูตไทยประจำกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสและกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก ด้วยการที่พระองค์ยังตามเสด็จพระบิดาไปประจำตามประเทศต่างๆ จึงได้ทรงศึกษาค้นคว้าภาษาจนสามารถ รับสั่งได้เป็นอย่างดีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศส ในปีพุทธศักราช 2490 พระองค์ได้เข้าเฝ้า รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งแรก ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสบอุบัติเหตุ ทางรถยนต์ หม่อมราชวงศ์หญิงสิริกิติ์ได้เข้าไปถวายการดูแล พระอาการอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่ง ทรงหายประชวร และได้รับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาทั้งสององค์ ก็ทรงมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2492 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ประกอบพิธีมั่นกับหม่อมราชวงศ์หญิงสิริกิติ์ ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ จากนั้นได้มีการจัดพระพิธีบรมราชาภิเษกณ วังสระปทุม เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 พร้อมทั้ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนา พระราชินีสิริกิติ์เป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จครองศรีราชสมบัติได้5 ปี พระองค์ทรงขอบรรพชาต่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินญาณวงศ์ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2499 โดยระหว่างระยะเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกผนวชนั้น สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้เป็นอย่างดียิ่ง ในเวลาต่อมาจึงได้รับการสถาปนาเฉลิมพระเกียรติขึ้นเป็นที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นับเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถพระองค์ที่สองแห่งพระราชวงศ์จักรีวงศ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถพระองค์แรกก็คือสมเด็จพระศรีพระ รินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 วันนี้ อาตมาภาพจะได้บรรยายถึงสมเด็จพระนางเจ้าในสองสถานะคือ ในสถานะพระราชินีคู่พระทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในสถานะความเป็นแม่ของแผ่นดิน คือ 1. ในฐานะพระราชินีคู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น วันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 ได้มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสณวังสระปทุม สมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้าทรงเป็นองค์ประธาน พระราชทานน้ำพระพุทธมนต์และเทพมนต์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ ได้ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย และ ในวันนั้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นพระสมเด็จพระราชินี ในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ผ่านมา กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนมากมักจะสร้างวีรกรรม ตามลำพังพระองค์เอง คือมีสมเด็จพระราชินีคอยประคับประคองสนองพระเดชพระคุณอยู่เบื้องหลัง ดัง มหาราชของชาติไทยมีพ่อขุนรามคำแหงมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นต้น แต่ละพระองค์ทรงสร้างชื่อลือชาโดยมีพระราชินีคอยอยู่เบื้องหลังวัง ซึ่งภาษาปัจจุบันที่เราเรียกกันว่าหลังบ้าน กรณีนี้ อาจจะยกเว้นสมเด็จพระศรีสุริโยไทยอัครมเหสีในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิผู้เสียสละ พระชนมชีพเพื่อปกป้อง พระราชสวามี ขณะทำสงครามกับพระเจ้าตะเบงเทวตี้ ในปีพุทธศักราช 2091 ในพุทธศตวรรษที่ 26 นี้ สงครามรูปแบบใหม่ เป็นการสู้รบกัน กับความยากจน ที่ก่อให้เกิด มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ในยุคปัจจุบันขึ้นนั่นคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในฐานะพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงทำสงครามเพื่อพิชิตความยากจน ความด้อยโอกาสทางเศรษฐกิจความขัดสนในการดำรง ชีวิต ความยากจนข้นแค้น ยากลำบากในการประกอบอาชีพตลอดทั้งความด้อยโอกาสทางการศึกษา และการบริการทางด้านสุขภาพสาธารณสุขที่เรียกกันว่าโง่จนเจ็บของพระสงฆ์นิกร พระจริยวัตรของพระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือกษัตริย์ ยุคใหม่ จึงอยู่ในลักษณะฟ้าห่มดิน การต่อสู้กับสงครามยุคใหม่ไม่ได้ต่างจากสู้รบ การป้องกันอริราชศัตรูแบบอดีตแถมความสลับซับซ้อนของปัญหายังมีมากกว่าเหลือขนานับ การที่พระมหากษัตริย์ไทย มีพระปรีชาสามารถปรับพระสถานะมาเป็นวีรบุรุษผู้ต่อสู้กับความยากจนของพระสงฆ์นิกร จึงนับเป็นความพิเศษของพระองค์ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย จึงโดดเด่นสง่าในสายตาของชาวโลก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ไม่ได้มีภาพลักษณ์เป็นหลังบ้านเช่นพระราชินีไทยในอดีต แต่ได้ทรงงานหนักเคียงบ่าเคียงไหล่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการต่างๆมากมายเช่น มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ได้จัดงานศิลป์แผ่นดิน ได้งดงามและอลังการสถาบันหม่อนไหมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติตามตัวอย่าง ดังมีพระราชสมนีว่า ขาดทุนของฉัน คือกำไรของแผ่นดิน พระตำหนัก เสือลำแพน ศูนย์สภากาชาดเขาล้านโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการป่ารักน้ำ และมูลนิธิสายใจไทยเป็นต้น พระราชกรณียกิจเหล่านี้จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความเป็น พระคู่บารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2. ในสถานะความเป็นแม่ของลูก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชโอรสและพระธิดาสี่พระองค์คือ 1. เจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี 2. สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้ได้ทรงนำพระสงฆ์นิกรชาวไทยทำกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติ Bike for Mom หรือ ปั่นเพื่อแม่ในวันที่ 16 สิงหาคม 2558 นี้ 3. สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และ 4. สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ซึ่งแต่ละพระองค์ล้วนเป็นศรีสง่าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทั้งสิ้น มีความตอนหนึ่งจากพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ ตรัสตอบข้อซักถามแก่หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง เมื่อทูลสภาพว่าพระองค์ทรงโปรดอะไรมากที่สุด ได้ตรัสตอบว่าฉันรักการเป็นแม่มากที่สุด 3. สถานะของแม่ของแผ่นดิน ในฐานะที่เป็นสมเด็จแม่ของประชาชนชาวไทย พระองค์ทรงมีความอาทรห่วงใยราษฎรเป็นอย่างยิ่ง ได้ทรงแสวงหาวิธีการและแนวทางต่างๆที่จะทำให้ราษฎร มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีทั้งในด้านสุขภานามัยด้านการศึกษาอาชีพตลอดจน สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ ได้มีพระราชดำริให้จัดทำโครงการต่างๆเพื่ออาณาประชาราษฎร์จะได้อยู่ดีมีสุข ด้วยพระเมตตาที่พระองค์ทรงมีแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยอันเป็นพระเมตตาบารมีอันหาที่สุดมิได้พระกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเพื่อพระสงฆ์นิกรนั้นมีมากมายจะนำมาบรรยายในที่นี้เพียงสังเขปเช่น 1. โครงการศิลปาชีพกับการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เป็นโครงการที่มีสาขาทั่วประเทศซึ่งภายหลัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งเป็นมูลนิธิพระราชทานนามว่ามูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษในพระบรมราชินูปถัมภ์เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519 และปีพุทธศักราช 2528 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อันเป็นการส่งเสริมอาชีพเพื่อยกระดับคุณภาพ ของชีวิตประชาชน โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดาร ให้ดีขึ้น ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเปิดงานโครงการมรดกสิ่งทอของเอเชีย หัตถกรรมและอุตสาหกรรมณศาลาธรรม ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2535 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติในขณะนั้น ร่วมกับองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก สมาคมส่งเสริมและพัฒนาหัตถกรรมอาเซียนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และวิทยาลัยครูเชียงใหม่ในขณะนั้น จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่พระองค์ท่านทรงเจริญพระชนมพรรษา5 รอบนั้นนายเพลินเดวิโก มายอผู้อำนวยการใหญ่ของยูเนสโก ได้กราบบังคมทูลประกาศพระเกียรติคุณก่อนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทอง บรมพุทโธแด่พระองค์ท่าน มีข้อความสำคัญตอนหนึ่งว่า การที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงดำเนินพระราชกรณียกิจในการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปหัตถกรรมแบบดั้งเดิมของไทยไว้นี้ นับเป็นการสอดคล้องกับปณิธานของยูเนสโกที่จะผดุงรักษาไว้ซึ่งมรดกวัฒนธรรมของ รัฐสมาชิก เป็นที่ประจักษ์ได้ว่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระราชินูปถัมภ์ของพระองค์ ศิลปะหัตถกรรมเก่าแก่อาทิ ศิลปะปูนปั้นสมัยอยุธยาเครื่องจักรสายย่านลิเภา ถมเงินและคร่ำทอง ก็คงจะสูญหาย การฟื้นฟูศิลปกรรมนั้นพระองค์ทรงถือเป็นพระกรณียกิจที่ต้องดูแลติดตามด้วยพระองค์เอง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการที่พระองค์ได้ทรงสนับสนุน การทอผ้า การออกแบบ ไหมไทยและทรงใช้เป็นเครื่องฉลองพระองค์ นับว่าทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการส่งเสริม ศิลปหัตถกรรมดั้งเดิมจนได้รับความนิยมทั้งในประเทศและนานาประเทศ 2. สภานายิกาสภากาชาดไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเอาพระทัยใส่ในด้านสาธารณสุข โดยทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยและหากเสด็จเยือนต่างประเทศก็จะ ทรงถือโอกาสเสด็จทอดพระเนตรกิจการ กาชาดของประเทศนั้นๆเพื่อทรงนำมาปรับปรุง กิจการสภากาชาดไทยอยู่เสมอ ดังกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงประชาชนชาวไทยฉบับที่3ภายหลังจากการที่เสด็จเยือนเยอรมนีตะวันตกระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคมถึง วันที่ 2 สิงหาคมพุทธศักราช 2503 ความตอนหนึ่งว่า ในฐานะสมเด็จองค์สภานายิกาแห่งสภากาชาดไทย พระราชินีได้รับเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่จากนายกรัฐมนตรี จากเย็บผ้าฟ้าจากกงสุลกิตติมศักดิ์ไทยณเมืองฟรังปู และรถพยาบาลจากบริษัทเดอร์เบน ของบริษัททั้ง3สิ่งนี้สำหรับมอบให้แก่สภากาชาดไทย ตามประวัตินั้นกาชาดเกิดขึ้นมาจากความปรารถนาที่จะนำความช่วยเหลือโดยไม่ได้เลือกปฏิบัติมาสู่ผู้บาดเจ็บในสนามรบ กาชาดเพียรพยายามทั้งในฐานะระหว่างประเทศ และในระดับชาติเพื่อป้องกันและบรรเทาความทุกข์ทรมานของมนุษย์ ไม่ว่าจะพบได้ในที่ใด ความมุ่งประสงค์ของกาชาดได้แก่การคุ้มครองชีวิตและสุขภาพ และการส่งเสริมความเข้าใจมิตรภาพความร่วมมือระหว่างกัน และสันติภาพยั่งยืนระหว่างประชากรทั้งหมด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงดำรงตำแหน่ง สภานายิกา สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 สืบต่อจากสมเด็จพระศรีวสุรินทราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้าสภากาชาดไทยนั้น เป็นองค์กรสาธารณกุศลก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2436 หรือรศ. 112 ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและได้ดำเนินกิจการต่อเนื่องมาโดยตลอดเป็นเวลากว่า100 ปีแล้ว ไม่ว่าประเทศจะอยู่ในสภาวะสงครามหรือในยามปกติ และไม่ว่าประเทศจะมีการปกครองระบบสมบูรณาสิทธิราชย์หรือระบบประชาธิปไตย สภากาชาดไทยมีภารกิจ ในการช่วยเหลือผู้เจ็บไข้ได้ป่วย โดยไม่ได้คำนึงถึงเชื้อชาติศาสนาและ ได้แบ่งการดำเนินงานเป็นส่วนงานต่างๆเช่น สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยโรงเรียนนรังสีเทคนิค สถานเสาวภาหรือกองวิทยาศาสตร์ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติศูนย์ดวงตาศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและศูนย์บริจาคอวัยวะอื่นๆ 3. ศูนย์ ราชการุณบ้านเขาล้านจังหวัดตราดจากเหตุการณ์สงครามกลางเมืองในประเทศกัมพูชาเมื่อ ปีพุทธศักราช 2522 ส่งผลให้ชาวกัมพูชาจำนวนมากซึ่ง ได้รับผลกระทบความทุกข์ร้อนจากภัยสงคราม อพยพเข้ามาในชายแดนไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สภากาชาดไทยร่วมมือกับสภากาชาด สากลในการช่วยเหลือผู้อพยพชาวกัมพูชา โดยจัดตั้งศูนย์ราชการุณบ้านเขาล้านจังหวัดตราด และพระทานครูเข้าไปสอนวิชาชีพให้แก่ผู้อพยพทั้งในพื้นที่จังหวัดตราด จันทบุรีและปราจีนบุรี โดยทรงมีพระราชทานและพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่ได้ทรงเลือกเชื้อชาติศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ พระมหากรุณาธิคุณในการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้อพยพชาวกัมพูชาครั้งนี้ทำให้ชาวต่างชาติที่มาเยือนศูนย์สภากาชาดไทยต่างยกย่องในความเมตตากรุณาและคุณธรรมของคนไทยเหนืออื่นใด คือพระประสงค์ของพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ท่านผู้หญิงสุภาดาเกษมสันต์อดีตราชเลขานุการในพระองค์เล่าไว้ในรายการฟ้าสู่ดิน ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529 ความตอนหนึ่งว่า ทรงหวังว่าประเทศไทยและประชาชนชาวไทยที่ทรงรักและ ทรงห่วงใยจะไม่มีวันต้องตกระกำลำบาก และมีเหตุการณ์อย่างที่เขมรประสบเป็นอันขาด สิ่งใดที่คนไทยทำให้แก่ผู้อพยพจงเป็นผลบุญแก่ประเทศไทยและประชาชนชาวไทย คุ้มครองไม่ให้ต้องประสบภัยอย่างเดียวกันตลอดไป 4. การทรงงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีพระดำรัสถึงความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2548 ความตอนหนึ่งว่า พระองค์ท่านทรงยอมทำทุกอย่างเหน็ดเหนื่อยพระวรกายเพื่อคนในชาติ ซึ่งเหมือนกับลูกของพระองค์ ไม่ว่าจะเดือดร้อนมีปัญหาอะไรและความตอนหนึ่งจากหนังสือพระราชินีของเราเรื่องเล่าจาก แผ่นดินใต้ได้กล่าวถึงน้ำพระทัยแม่ของแผ่นดินไปว่า หลายต่อหลายข่าวที่มีการลอบทำร้ายผู้บริสุทธิ์จากผู้ก่อการร้าย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ช่างเป็นที่น่าสลดใจอย่างยิ่งและจากข่าวทางหน้าสื่อพิมพ์ เรื่องคุณครูกอบกุล รันเสวะอายุ 47 ปีผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านตือกออำเภอจะนะ จังหวัดนราธิวาส ได้จบชีวิตลงด้วยการถูกลอบทำร้ายของผู้ก่อการร้ายในภาคใต้ ได้ทราบถึงพระเนตรพระกรรณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งทรงมีความห่วงใยพระสงฆ์นิกรอยู่แล้ว ได้พระราชทานพวงหรีดและมีพระราชเลขา ทรงยกย่องว่าเป็นครูยอดกตัญญูดังเคยปรากฏตามสื่อมาแล้ว 5. คณะแพทย์พระราชทานและโครงการหมอชาวบ้านทุกครั้งที่เสด็จแปรพระราชฐานไปประทับตามภูมิภาคต่างๆเรื่องที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือคณะแพทย์ที่ตามเสด็จไปรักษาชาวบ้านประกอบด้วยแพทย์อาสาผู้เชี่ยวชาญโรคต่างๆหากพบคนไข้ใดที่จำเป็นต้องส่งตัวเข้ารับการบำบัด ในโรงพยาบาลก็จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ นอกจากนั้นยังได้มีพระราชดำริให้จัดทำ โครงการหมอชาวบ้านโดยทำการคัดเลือกประชาชนในหมู่บ้านเข้ารับการอบรมในเรื่องสาธารณสุขขั้นมูลฐาน เช่นการปฐมพยาบาลขั้นต้นการวิทยาศาสตร์ป้องกันอย่างง่ายๆ การโภชนาการโดยเฉพาะแม่และเด็กการติดต่อกับเจ้าที่รักษาพยาบาลของรัฐ ทั้งนี้เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ สามารถช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่นของตนได้ในเบื้องต้นอย่างทันท่วงที และเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตชาวชนบทได้อย่างน่าพอใจนี่คือน้ำพระทัยแห่งการเสียสละของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทรงมีพระราชทานในพระบวรพุทธศาสนามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ด้วยทรงมีพื้นฐานจากครอบครัวของพระองค์ปลูกฝังให้ทรงเคารพนบน้อมในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ทรงบำเพ็ญกุศลทานเช่นทรงบาตรในยามเช้า ทรงจัดดอกไม้บูชาพระด้วยพระองค์เองในเวลาเย็นทุกวัน ครั้นกลางคืนก็ทรงสวดมนต์บูชาพระไตรไม่ได้ขาด ในฐานะสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระราชฤทัยใฝ่ในการพระศาสนามากมาย ปรากฏเป็นที่สรรเสริญและทรงเจริญรอยตามของทวยราชตามแหล่งข้อมูลต่างๆพอสังเขปดังนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงศึกษาธรรมทางพุทธศาสนาใน3ลักษณะคือ 1. ทรงศึกษาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงยกย่องเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า ทรงเป็นผู้พระราชทานความรู้แก่พระองค์ทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านพระบวรพุทธศาสนา 2. ทรงศึกษาโดยการสดับพระธรรม เทศธรรมะและการสนทนาธรรมกับพระมหาเถระผู้ใหญ่อาทิเสด็จพระดำเนิน ไปทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่วัดบวรนิเวศวิหาร และทรงนำโปรดเกล้าให้สร้างตำหนักถวายสมเด็จพระสังฆราชขึ้นในบริเวณป่าไม่ห่างจากพระตำหนักที่ทรงแปรพระฐานเช่น ที่ภูพิงราชนิเวศและที่ภูพานราชนิเวศและเสด็จพระดำเนินไปศึกษาธรรมะกับพระสงฆ์ด้วย 3. ทรงศึกษาจากหนังสือธรรมะ หนังสือธรรมะที่ทรงสนพระทัยเป็นพิเศษคือหนังสือพระพุทธประวัติ ประวัติพระพุทธศาสนาประวัติพระอริยสงฆ์หนังสือชาดกหนังสือเรื่องกองทัพธรรม รวมทั้งหนังสือสวดมนต์ต่างๆ จากการที่ศึกษาธรรมะทั้งสามลักษณะ จึงเป็นผลให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเข้าพระทัยหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาในเรื่องสำคัญสำคัญ อย่างลึกซึ้งและได้ทรงน้อมนำพระธรรมเหล่านั้นมาทรงปฏิบัติส่งผลให้ เป็นพระมหากรุณาธิคุณปกแผ่ไปทั้งมวลพระสงฆ์นิกรทั้งในประเทศและประชาชนในต่างประเทศที่ใกล้เคียง ตลอดถึงประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศด้วย นี่คือพระกรณียกิจโดยย่อในพระกรณียกิจมากมายเหลือขนานับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อาตมาภาพรู้สึกมีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิและพระราชจริยวัตรในพระองค์จึงได้ ประพันธ์กลอน สดุดีไว้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงพระวิจิตรสุภลักษณ์ศักดิ์วัฒนาทรงงดงามพระจริยวัตรฉัตรประชาทรงศรัทธาพระพุทธศาสตร์ในราชประเพณี ทรงเป็นยอดแห่งดวงแดแม่ของชาติทรงเป็นราชรัตนอุบาสิกาที่ยิ่งใหญ่ ทรงเคียงข้างองค์พระมหาราชชูชาติไทย ทรงเป็นพระราชินีเหนือราชินีใดในโลกา ทรงยอมสละความสุขทุกชนิด ออกบำเพ็ญพระกรณียกิจแก้ปัญหาทรงส่งเสริมศิลปาชีพเพื่อปวงประชาเพื่อทุกชาติทุกศาสนาทั่วแดนไทย พระมหากรุณาประชาราษฎร์ จนมิอาจพรรณนาสิ้นสุดได้ที่ 12 สิงหาคมเวียนหมายไซ ทุกดวงใจขออธิษฐานกรานไตรรัตน์ โปรดอภิบาลประทานชัยสรรพสิริ สิ่งพระองค์ทรงตรองติทุกส่วนสัตว์ขอให้รู้สมพระประสงค์ดังทรงมนัส ทรงเป็นสัตว์มหาสวรรค์นิรันดร์เทิน ขอพระราชทานถวายพระพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องพระราชินีศรีแผ่นดินโดยพระพรหมวชิรญาณวัดยานนาวากรุงเทพมหานคร
ขอเชิญประสบนิกรชาวไทย ร่วมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อแม่ของแผ่นดิน โดยพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้าเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom